สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดจะพามาทำลาบนะคะ เป็นลาบเหนือนะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองนะคะ เป็นลาบเหนือ หรือลาบขมนะคะ หรือภาคอีสานจะบอกว่าก้อยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ อันนี้เป็นเนื้อวัว เนื้อสัน และอันนี้เป็นเครื่องในนะคะ อันนี้เป็นเพี้ย นี่เป็นเลือดนะคะบางคนก็ชอบกินสุก บางคนก็ชอบกินดิบนะคะ แต่เดี๋ยวแอดก็จะต้องเอาไปคั่วก่อนให้สุกนะคะสำหรับน้ำพริกที่จะใช้วันนี้เป็นน้ำพริกลาบนะคะ เป็นน้ำพริกสำเร็จเลย ใส่มะแขวนด้วยนะคะ เราไม่ต้องมาโขลกนะคะ เป็นน้ำพริกลาบเหนือโดยตรงเลยนะคะ เราไม่โขลกนะคะ ใส่มะแขวนด้วย จะใช้สักสองถุงนะคะ ถุงละห้าบาทนะนะวันนี้เราจะมาทำลาบกันนะคะ ปีใหม่เนี่ยขอให้มีโชคมีลาภนะคะ เขาบอกว่าเป็นความเชื่อว่าปีใหม่ถ้าเรากินลาบกินอะไรแล้ว เราก็จะมีโชคมีลาภตลอดไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องในไปต้มก่อน แล้วก็เนื้อนี่ก็เดี๋ยวก็จะสับนะคะ สับให้ละเอียดนะคะ ค่ะแล้วผักที่จะแอมในวันนี้นะคะ ก็จะมีสาระแหน่นะคะ เป็นสาระแหน่ในสวนเรานะคะสาระแหน่นะคะ แล้วก็จะมีใบผักชีนะคะ มีต้นหอมผักชีที่จะใช้แอมลาบในวันนี้ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้คือผักกาดดำ ผักกาดดำในสุดยอดเลยนะคะ แอมลาบเนี่ยอร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ มันจะรสขมหน่อยนะคะ แล้วอันนี้เป็นมะเขือเจ้าพระยา เป็นมะเขือในสวนเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำลาบกันวันนี้จะกินผักสดนะคะ ผักสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ผักสดและผักปลอดสารพิษบ้านเราเนี่ย จะกินก็ จะกินก็รู้สึกดีอะนะ รู้สึกว่าเออมันมันปลอดภัย เป็นผักที่เราปลูกขึ้นมาเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำลาบกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มก่อน เดี๋ยวเอาเครื่องในไปต้มก่อน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็สับเนื้อแล้วนะคะเพื่อนๆนะสับเนื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องในแล้วก็ต้มแล้วหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วอันนี้ใส่น้ำพริก น้ำพริกลาบน้ำพริกมะแขวนนะคะเพื่อนๆน้ำพริกทางเหนือ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะยำลาบนะคะ วันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆที่ไม่กินลาบดิบไม่กินของดิบด้วยนะคะ แล้วก็เราจะใส่ ใบสะระแหน่นะคะใบสะระแหน่ต้นหอมผักชี นะคะโรยลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมายำลาบกัน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ลาบแล้วนะคะลาบทางเหนือนะคะเป็นลาบเนื้อนะคะ เป็นลาบทางเหนือลาบมะแขวนนะคะหรือ ลาบขมเรานะคะ นะตอนนี้เราก็ได้ละ ถ้าเพื่อนๆไม่กินดิบก็เอาไปคั่วก่อนนะคะ นะอันนี้เป็นหน้าตาของลาบทางเหนือนะคะ สูตรบ้านๆนะคะน้ำพริกก็เป็นน้ำพริกที่ใส่ ใส่มะแขวนนะคะมะแขวนนี่ก็จะเป็นเครื่องเทศทางเหนือเรานะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ต้องขออภัยเพื่อนๆที่ ไม่กินดิบด้วยนะคะ วันนี้จะกินลาบกันนะคะ ปีใหม่จะได้มีโชคมีลาภ